โอ้เจ้าเด็กน้อยอ่ะเจ้าเมฆน้อยอ่ะลูก
มา
เอาลูกร้องไม่อัดให้ลูกไงโอ้เจ้าเมฆน้อยล่องลอยเดี๋ยวใจ แล้วเดี๋ยวแม่เปิดให้ฟังลูกร้องก่อนแล้วแม่เปิดให้ฟัง
โอ้ตามติดตาลงลอยวันน้ำปลา เตออะไรออกมาโปกมือไว้ไว้ โอ้ตามติดตา ลงลอย บนในใหญ่ ตกอะไรออกไป ตัดตนตั้งใจต่อไปเป็นปุ่นเย็นปุ่นเย็น
ฝนที่เย็นฉ่ำฝนที่เย็นฉ่ำตกมาเป็นฝนที่เย็นฉ่ำฝนที่เย็นฉ่ำฝนที่เย็นฉ่ำตกมาเป็นฝนที่เย็นฉ่ำฝนที่เย็นฉ่ำฝนที่เย็นฉ่ำตกมาเป็นฝนฝนฝน
เป็นปุ่นเย็น ไปปุ่น ดี
เมฆน้อย
ลอยปุ่น
ตัวอ้วน
ลวง ลมโดเลลมตัดตุ้มบุญใหญ่ เมฆรวมตำกวนโลโลตำบัวเป็นฝนตกลัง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 โอตามเด็กน้อยลงโลยบุญใหญ่ใหญ่ ตกอะไรออกไปตะโดนตังไก
เยี่ยมบายบายก่อน บาย บายก่อน บายต้องจูบด้วยต้องจูบด้วย บาย บาย เอาแล้วนะ